นี่พระศาสดา ตรัสกับพระสารีบุตรนะแต่ก่อนนั้นก็มี เรื่องของที่เทวดามาทูลพระศาสดาให้ไป พิจารณาว่าพระสารีบุตรแสดงธรรมอย่างนี้นะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี สมัยนั้นแลท่านพระสารีบุตร อยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคาระ มารดาในปุพพาราม ในพระนครสาวัตถีณที่นั้นแลท่านพระสารีบุตรได้เรียกภิกขุทั้งหลายมาว่า ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้น ตอบรับท่านพระสารีบุตรแล้ว ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวว่า ผู้มีอายุทั้งหลายเราจักแสดงบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายในและบุคคลที่มีสังโยชน์ในภายนอก ท่านทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าว ที่พระสารีบุตรบอกสังโยชน์ในภายในก็คือ อัจฉตะ สัญโยชนันจะนะ สังโยชน์ในภายนอกก็พหิทธาสัญโยชนันจะ และพระสารีบุตรบอกต่อว่าก็บุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายในเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวรถึงพร้อมด้วย มารยาทโคจรมีปกติเห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมื่อ แตกกายตายไปภิกขุนั้นย่อมเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่ง รั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นอาคามี กลับมาสู่ความเป็น ผู้เช่นนี้ นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายใน เป็นอาคามีกลับมาสู่ความเป็น ผู้เช่นนี้ ในนี้ภาษาไทยเขาจะ ใส่ไม่ตรงกับบาลีนิดหนึ่ง นะ ในภาษาไทยเขาบอกว่า จะเป็นอนาคามี อันนี้ไปดูในบาลีบาลีใช้อาคามีนะ อันนี้ก็คือที่ ให้ดูว่าไม่ตรง เห็นไหมอันนี้ภาษาไทยบอกอนาคามี แต่บาลีใช้อาคามีนะ ผู้ที่มีสังโยชน์ในภายในก็ต้องกลับมา พระสารีบุตรบอกว่าก็บุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายนอกเป็นไฉนภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวรถึงพร้อมด้วยมารยาและโคจร มีปกติเห็นเป็นภายในโทษแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุนั้นย่อมบรรลุเจโตวิมุตติอันสงบอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึง หมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่งครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นอนาคามีไม่กลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้ นี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายนอก เป็นอนาคามีไม่กลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้ อันนี้ก็ตรงนะอนาคามีเหมือนกันนะ ผู้มีอายุทั้งหลายอีกประการหนึ่งภิกขุผู้มีศีลสำรวมแล้วในปาฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาและโคจรมีปกติเห็นเป็นภายในโทษแม้เพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุนั้นย่อมปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายเพื่อความดับกามทั้งหลายย่อมปฏิบัติ เพื่อความเบื่อหน่ายเพื่อความคลายเพื่อความดับภพ ย่อมปฏิบัติเพื่อความสิ้นตัณหาสิ้นตัณหาเพื่อความสิ้นความโลภนะ ภิกขุนั้นเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงหมู่เทพหมู่ใดหมู่หนึ่ง ครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเป็นอนาคามีไม่กลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้ ผู้มีอายุทั้งหลายนี้เรียกว่าบุคคลผู้มีสังโยชน์ในภายนอกเป็นอนาคามี ไม่กลับมาสู่ความเป็นผู้เช่นนี้ ครั้งนั้นแลเทวดาที่มีจิตเสมอกันมากองค์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญท่านพระสารีบุตรกำลังเทศนาถึงบุคคลที่มีสังโยชน์ในภายในและบุคคลที่มีสังโยชน์ในภายนอก แก่ภิกขุทั้งหลายอยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคาระมารดาในปุพพาราม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบริษัทร่าเริงขอประทานพระวโรกาสขอพระผู้มีพระภาค จงทรงพระกรุณาเสด็จไปหาท่านพระสารีบุตรจนถึงที่อยู่เถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับคำอาราธนาโดยดุษณีภาพ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงหายจากพระเชตวันวิหารไปปรากฏเฉพาะหน้า ท่านพระสารีบุตรที่ปราสาทของนางวิสาขา ในปุพพารามเหมือนบุรุษมีกำลัง เหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้แม้ท่านพระสารีบุตรก็ได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านพระสารีบุตรว่าดูก่อนสารีบุตร เทวดาที่มีจิตเสมอกันมากองค์ เข้าไปหาเราจนถึงที่อยู่ไหว้เราแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนครั้งหนึ่ง ครั้นแล้วบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระสารีบุตรกำลังเทศนาถึงบุคคลที่มีสังโยชน์ในภายในและบุคคลที่มีสังโยชน์ในภายนอก แก่ภิกขุทั้งหลายอยู่ที่ปราสาทของนางวิสาขามิคาระมารดาในปุพพาราม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบริษัทร่าเริงขอประทานพระวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคทรงพระกรุณาเสด็จไปหาท่านพระสารีบุตรจนถึงที่อยู่เถิด ดูก่อนสารีบุตรก็เทวดาเหล่านั้น ยืนอยู่ในโอกาสแม้เท่าปลายเหล็กแหลมจดลง10 องค์บ้าง20 องค์บ้าง30 องค์บ้าง40 องค์บ้าง50 องค์บ้าง60 องค์บ้างแต่ก็ไม่เบียดกัน ดูก่อนสารีบุตร ก็เธอพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า จิตอย่างนั้น ซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาเหล่านั้น ยืนอยู่ได้แม้ในโอกาสเท่าปลายเหล็กแหลมจดลง10 องค์บ้าง นะ ถึง60 องค์บ้างเป็นจิตอันเทวดาเหล่านั้นอบรมแล้ว ในภพนั้นแน่นอน ดูก่อนสารีบุตรก็ข้อนั้นเธอไม่ควรเห็นเช่นนี้ ดูก่อนสารีบุตร ก็จิตอย่างนั้นซึ่งเป็นเหตุให้เทวดาเหล่านั้นยืนอยู่ได้ ในโอกาสแม้เท่าปลายเหล็กแหลมจดลง10 องค์บ้าง20 องค์บ้าง30 องค์บ้าง40 องค์บ้าง50 องค์บ้าง60 องค์บ้างแต่ไม่เบียดกันและกัน เทวดาเหล่านั้นได้อบรมแล้วในศาสนานี้เอง นั่นแสดงว่าเทวดาเหล่านั้นทั้งหมดที่มา ทูลพระศาสดาเนี่ยก็เป็น เทวดาที่เคยอยู่ในธรรมวินัยของ พระศาสดาของเรามาก่อน นะ แล้วก็ตายไปก่อนก็ได้ไปเป็นเทวดาที่มี ฤทธานุภาพที่สามารถ นะยืนอยู่ได้นะ ที่ปลายเหล็กแหลมจดลงเนี่ย นะถึง60 องค์นะแต่ก็ไม่เบียดกัน ถ้าอย่างนี้มองว่าเทวดาตัวเล็กมากนะ ปลายเหล็กแหลมนิดเดียว แล้วก็พระเจ้าก็อธิบายว่าเทวดาพวกเนี้ยอย่าคิดว่าเขา ได้เคย บำเพ็ญมาในภพก่อนแต่เขาเนี่ย เป็นเทวดาที่เคยอยู่ในธรรมวินัยเนี่ย เพราะฉะนั้นแหละสารีบุตรเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่านะ ก็เลยบอกพระสารีบุตรว่า <coughs> จักเป็นผู้มีอินทรีย์อันสงบมีใจระงับอยู่ เธอควรศึกษาเช่นนี้แหละสารีบุตรกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ของผู้มีอินทรีย์สงบมีใจระงับ เพราะฉะนั้นแหละสารีบุตร เธอพึงศึกษาว่าจักนำกายและจิตที่สงบระงับแล้วเท่านั้นเข้าไปในพรหมจารีทั้งหลาย ดูก่อนสารีบุตรเธอควรศึกษาเช่นนี้แหละ สารีบุตรพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชก ที่ไม่ได้ฟังธรรมปริยายนี้ ได้พากันฉิบหายเสียแล้ว นะ ดังนั้นเท่ากับในกรณีนี้ก็ ดูแล้ว น่าจะไม่มี ข้อธรรมที่ผิด นะในที่พระสารีบุตรแสดงนะ เพราะพระศาสดาบอกเนี่ยพวกปริพาชกอัญญเดรัจฉีที่ไม่ได้ฟังธรรมที่พระสารีบุตรพูดเนี่ย ก็พากันฉิบหาย ถ้าได้ฟังเนี่ยก็คงไม่เป็นไรนะ แต่ก็มีบางส่วนที่พระศาสดานะก็ บอกสอนพระสารีบุตรให้ ยิ่งขึ้นไปนะก็คือการที่จะให้ นำกายและจิตที่สงบระงับแล้วเท่านั้นเข้าไปในพรหมจารีทั้งหลายนะ แล้วก็ คงทราบว่าพระสารีบุตรกำลังคิดว่าเทวดาเหล่านั้นเนี่ยสร้างเหตุอะไร เราก็เลยบอกว่าไม่ควรเห็นเช่นนั้น นะ แล้วก็บอกว่าเทวดาเหล่านี้ก็ได้อบรมแล้วในศาสนานี้เอง เรื่องที่พระเจ้าเตือนพระสารีบุตรก็มีเยอะอยู่นะก็หลายเรื่องนะ เรื่องของการที่ไม่พอใจในเรื่องของการอุปสมบทก็มี ที่พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเนี่ยได้ ไปพาภิกขุที่เห็นผิดไปเข้ากับพระเทวทัตเนี่ย500 รูปกลับมา แล้วก็ ทูลขอให้พระศาสดาเนี่ย ให้มีการอุปสมบทใหม่ พระสารีบุตรนั่งเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าขอประทานพระวโรกาสภิกขุทั้งหลายผู้ประพฤติตามภิกขุผู้ทำลาย พึงอุปสมบทใหม่ พระศาสดาบอกว่าอย่าเลยสารีบุตรเธออย่าพอใจการอุปสมบทใหม่ของพวกภิกขุ ผู้ประพฤติตามภิกขุผู้ทำลายเลย สารีบุตรถ้าเช่นนั้นเธอจงให้พวกภิกขุผู้ประพฤติตามภิกขุผู้ทำลาย แสดงอาบัติทุลใจ แล้วพระเจ้าก็ ถามพระสารีบุตรว่าเทวทัตเนี่ยปฏิบัติแก่เธออย่างไรตอนที่ส่งพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะเนี่ยเข้าไป หาพระเทวทัตพระเทวทัตก็นึกว่า พระสารีบุตรกับโมคคัลลานะเนี่ยกลับมาเป็นพวกของพระเทวทัตนะ พระสารีบุตรเลยบอกว่า พระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาให้แก่ภิกขุทั้งหลาย เห็นแจ้งสมาทานอาถรรพ์ร่าเริงตลอดราตรีเป็นอันมากแล้วได้รับสั่งกะข้าพระพุทธเจ้าว่า ดูก่อนสารีบุตรภิกขุสงฆ์ปราศจากถีนมิทธะแล้วธรรมีกถาของภิกขุทั้งหลาย จงแจ่มแจ้งแก่เธอเราเมื่อยหลังดังนี้ ฉันใดพระเทวทัตก็ได้ปฏิบัติฉันนั้นเหมือนกันพระพุทธเจ้าข้า ก็คือพระพุทธเจ้า ของเราเนี่ยเคย บอกกับพระสารีบุตรให้แสดงธรรมต่อแล้วพระองค์เนี่ยเมื่อยหลังนะ แล้วก็ ประทับสีหไสยาสน์นะ พระเทวทัตก็เลียนแบบนะเลียนแบบพระพุทธเจ้า นะ พอเลียนแบบเนี่ยพระเทวทัตก็ ขาดสติสัมปชัญญะก็หลับไปพระสารีบุตรก็เลยแสดงธรรมนะ ด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็สามารถที่จะ นำ มาภิกขุที่เข้าใจผิดเนี่ยกลับมาหาพระพุทธเจ้าได้นะ ตอนนั้นไปทั้งสองรูปไปกับพระโมคคัลลานะด้วยนะพระโมคคัลลานะก็แสดงเหมือนกัน ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้ว มีสระใหญ่อยู่ในราวป่าช้างทั้งหลายอาศัยสระนั้นอยู่ พวกมันพากันลงสระ นั้น เอางวงถอนเหง้าและ รากบัว ล้างให้สะอาดจนไม่มีตม แล้วเคี้ยวกลืนกินเหง้า และรากบัวนั้นเหง้าและรากบัวนั้นย่อมบำรุงวรรณะและกำลังของช้างเหล่านั้น และช้างเหล่านั้นก็ไม่เข้าถึงความตายหรือความทุกข์ปางตาย มีข้อนั้นเป็นเหตุ ภิกขุทั้งหลายส่วนลูกช้างตัวเล็กๆเอาอย่างช้างใหญ่เหล่านั้น พากันลงสระน้ำนั้นเอางวงถอนเหง้าและรากบัวแล้วไม่ล้างให้สะอาดเคี้ยวกลืน กินทั้งที่มีตม เหง้าและรากบัวนั้นย่อมไม่บำรุงวรรณะและกำลังของลูกช้างเหล่านั้น และพวกมันย่อมเข้าถึงความตายหรือความทุกข์ปางตาย มีข้อนั้นเป็นเหตุ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเทวทัตเลียนแบบเราจักตายอย่างคนกำพร้าอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อช้างใหญ่คุมฝูงขุดดินกินเหง้าบัวอยู่ ในสระใหญ่ ลูกช้างกินเหง้าบัวทั้งที่มีตมแล้วตายฉันใดเทวทัตเลียนแบบเราแล้วจักตายอย่างคนกำพร้าฉันนั้น อันนี้ก็เป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิ นะ พระเทวทัต พระสารีบุตรเป็นผู้มีองคุณ8ประการควรทำหน้าที่ทูต นะ มีการรับฟังผู้อื่นนะให้ผู้อื่นฟัง กำหนดจิตก็คือตั้งใจที่จะฟังทรงจำ มีการทรงจำและเข้าใจความที่เขาพูด และทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจความ ของเราด้วย ข้อ7ฉลาดต่อประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ ข้อที่8ไม่ก่อความทะเลาะ นะ ใครมี องคุณ8ประการนี้ก็สมควรทำหน้าที่ทูตนะ พระองค์บอกว่าภิกขุใดเข้าไปสู่บริษัทที่พูดคำหยาบ ภิกขุใดเข้าไปสู่บริษัทที่พูดคำหยาบก็ไม่สะทกสะท้าน ไม่ยังคำพูดให้เสีย ไม่ปกปิดข่าวสารพูดจนหมดความสงสัย และถูกถามก็ไม่โกรธ ภิกขุผู้เช่นนั้นแลย่อมควรทำหน้าที่ทูต ในสมัยของ ที่มีการประชุมกันของสาวก ที่เรียกว่าวันสาวกานังสันนิปาโตเนี่ยนะ พระศาสดาของเราทรง เล่าใน สมัยพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสีนะ ว่ามีการแสดงพระธรรมนะ ที่เราเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์เนี่ย นะ แสดงว่าอย่างไร พระองค์บอกว่าขันติ คือความอดทนเนี่ยเป็นตบะอย่างยิ่ง 54เดี๋ยวจะให้ดูของอีกสำนักหนึ่งควบคู่กันไป ของอีกที่หนึ่งบอกว่าความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่าพระนิพพานเป็นธรรมอย่างยิ่ง ผู้ทำร้ายผู้อื่น ผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยนะ การไม่ทำบาปทั้งสิ้น การยังกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตของตนให้ผ่องใส นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้ายการไม่ทำร้ายความสำรวมในพระปฏิโมกข์ ความเป็นผู้รู้ประมาณในภัตตาหาร ที่นอนที่นั่งอันสงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต6อย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ส่วนใหญ่เราจะทราบกันแค่3ข้อนะ อันนี้ก็จะ เป็น ข้อความเต็มๆนะ อีกสำนักหนึ่งบอกว่าความอดทนคือความอดกลั้น นะเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่านิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วนี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การไม่กล่าวร้ายผู้อื่นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นความสำรวมในปฏิโมกข์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารการอยู่ในเสนาสนะที่สงัด การประกอบความเพียรในอธิจิต นี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายสมัยหนึ่งเราอยู่ที่ควงไม้ พญาสารพฤกษ์ในป่าสุภวรรณ ภิกขุทั้งหลายเมื่อเรานั้นไปเร้นอยู่ในที่ลับ เกิดความรำพึงในใจว่าชั้นสุทธาวาส ซึ่งเราไม่เคยอยู่เลย โดยเวลาอันยืดยาวนานนี้ นอกจากเทวดาเหล่าสุทธาวาสแล้ว ไม่ใช่โอกาสที่ใครๆจะได้โดยง่ายถ้ากละไล เราพึงเข้าไปหาเทวดาเหล่าสุทธาวาสจนถึงที่อยู่ ภิกขุทั้งหลายทันใดนั้นเราได้หายไปที่ควงไม้พญาสารพฤกษ์ในป่าสุภวรรณ ไปปรากฏในพวกเทวดาเหล่าอวิหา เปรียบเหมือนบุรุษที่มีกำลังเหยียดแขนออกซึ่งแขนที่คู้เข้าไว้หรือคู้เข้าซึ่งแขนที่เหยียดออกไว้ฉะนั้น อันนี้จะเป็นภพที่ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์แล้วก็พวกเราไม่เคยไปเกิดก็คือเทวดาเหล่าสุทธาวาส เพราะพวกนี้ผุดเกิดในที่นั้นต้องปรินิพพานในที่นั้นถ้าพระเจ้าไปเกิดที่นั้นก็ ไม่ได้มา ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า องค์ก็เลยเสด็จไปเยี่ยมเทวดาเหล่าสุทธาวาส ก็เทวดาเหล่าสุทธาวาสก็ เล่าเหตุการณ์ต่างๆในสมัยพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยให้ พระพุทธเจ้าฟัง ก็ให้ ดูคร่าวๆเพราะว่าพระสูตรนี้ยาว